สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ สี่สิบ นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายปู่ สี่สิบ นะคะ งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ปู่ให้ชุดบนไปแล้วนะคะ เหลือชุดล่างเนาะค่ะ มาเบิ่งน้ำกันชุดล่างปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมค่ะ มารับชมรับฟังไปนะแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่ะนะครับนำลายสีนะครับท่านผู้ชม นะครับปูไว้เปิดดวงให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับพุนละปูกระสวดทำพิธีให้พร้อมกับผู้เพิ่นที่มาเปิดดวงพุนละพี่น้อง นะครับเอานำลายสีมาให้ปู มาฟังปูสรุปให้พี่น้องก่อนออก เอฟ ซี ก็ถามมาหลายนะครับชุดล่าง
บนเรียง
อ่า
จะเดิน
อันนี้ชุดบนนะปูนะ
งาน
อ่า
บน
ชุดบน นะครับ หกคู่ตรงๆเห็นไหมครับหกชุดตรงๆนะพี่น้องได้อันนี้ชุดบน นะครับศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าชุดบนนี้เป็นชุดที่ บ่าวเฒ่าชอบมากเลยพี่น้อง นะครับ เอฟ ซี จะเห็นนี่บอนะพี่น้องเนาะ ชอบชุดนี่ครับเจ็ดหนึ่งกับเก้าสองนี่ตัวที่ปูชอบนี่ ตรงกับความฝันบ่ปู ไอ้ที่ปูฝันว่าได้ว่ายน้ำ
แมน
อ่า
ล่างนี่
ครับ
หมดฟ้าไปเฮาเด่นเก้ามันมา
เด่นเก้า
ขึ้นบน เด่นสี่
เด่นสี่ก็ไปบน
ขึ้นบน แมน
อ่า
งวดนี้ เฮาเลย
ครับ
บ่เด่นหยัง
บเด่นหยังได้บ่ปู
เอาแต่หลักสิบหลักหน่วยจับกันเลย
หลักสิบรับหลักหน่วยจับเลย
แมน
ครับ อ่าชุดบนไอชุดล่าง
คือว่าเฮาให้แก้ตัวแล้วงวดหนึ่งแม่นบ่
ครับปู
ค่ะปู่
อืม
อืม
แต่ว่าก็เด่นงวดนี้ยังเด่นสี่อยู่เลยบ่ปล่อย
ครับ
อันนี้
อืม ปูวงตัวหลอกบ่นี่พี่น้อง ชุดล่างนี่ท่านผู้ชม
บ่หลอก
บ่หลอกปูว่าแต่
หลักสิบ หลักสิบล่างเห็นบ่
ครับ
หลักสิบล่างเฮาใส่สองสูตรเลย
ครับ
อันนี้จะเป็นงวดที่แปดสิบสามเนาะ
ครับปู
งวดที่แล้วเป็นงวดที่แปดสิบสอง
ครับ
เราได้เอาสูตรที่สองมา งวดที่ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม ครับปู
เอามาส้นกันเลยเป็นหลักสิบ
ครับ
งวดก่อนมันได้หนึ่งสามหนึ่งสามเจ็ด
ครับ
นะ หลักหน่วยได้เก้ากับหนึ่ง
ครับผม
อันนี้คือหลักสิบของมัน
อืม หลักสิบ
นี่ก็มาตัวนี้เขาส้นกันเลย้ว่า
โอ
มันมีที่มาอยู่เด้
หลักสิบ อ่า หลักสิบตัวใดกับปูเดี๋ยวได้ท่านผู้ชม ศูนย์สี่ห้า
แมนมาจากตัวนี้
ศูนย์สี่ห้านี่พี่น้อง นะครับ
หลักสิบ อันนี้อันนี้หลักหน่วย
หลัก ครับ
อันนี้หลักหน่วยนี่
ว่างเท่านี้ก็ได้ปู
นี่
ครับผม
มันจะเป็นหลักหน่วยนี่
ครับ
หลักหน่วยก็เดินยาวเด้
ครับผม
ตัวนี้มันจะเป็นงวดที่ เจ็ดสิบหกมันมา
ครับ
นี่ละเฮ้าตัวนี้
ปูเอาหลักหน่วยหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ท่านผู้ชม
อยู่กลางๆ แมน
หลักสิบศูนย์สี่ห้า
ยังไม่หลุด
แต่ว่าปูดึงมาตัวเดียว
มันเขาแล้วเอาเอาเอาตัวนี้
เก้า
สูตรที่หนึ่งเห็นบ่
ครับปู
นี่สูตรที่หนึ่งเนาะ
ครับผม ครับ
สูตรที่หนึ่ง
ครับ
กับสูตรที่สาม
ครับปู
หลักสิบเตือนสูตรที่สามนี่ ร้อยสิบงวดขึ้น
ครับ
เขาก็เรียกว่า ร้อยงวดขึ้นเห็นบ่
ครับผม
หนึ่งสามเก้านี่
หนึ่งสามเก้า
แมน
หลักหน่วย
ผู้ใดมักยาวเอายาวผู้ใดมักสั้นเอาสั้น
หน่วยล่างหนึ่งสามเก้า เอาแต่ว่านี่ชนชนกันครับสูตรที่หนึ่งนี่
แมน
สามกับเอ้ย
สูตรที่สองกับสูตรที่สามก็ยังได้ตัวเดียวเห็นบ่
ครับ
สูตรที่หนึ่ง
สูตรที่หนึ่งกับสามชนกันสองตัว
ก็ได้ตัวเดียวคือกัน แมน
เนาะปู
แมน
สามกับเก้านี่ครับสูตรที่สองนี่ชนกันตัวเดียวคือเก้าตัวเดียว
สามกับเก้า แมน เขาเรียกฟันเก้าเม็ดเดียว
เก้าเม็ดเดียวอืม
อันนี้อันนี้คือสูตรที่สอง
ครับ
กันผู้ได้มักสูตรเต็มกะจัดเขาเขาเคยใส่แต่สูตร
ครับ
สูตรที่สอง
ครับปู อืม
หลักหน่วย
เอาธรรมชมชุด
ส่วนหลักสิบเขากะมักงวดที่แปดสิบสามกับงวดที่แปดสิบสาม
กับ ครับปู
มันเขาก็เลยสรุปให้จังสั้น
ครับ
หลักสิบมี สามตัว
ครับ
งวดก่อนก็ได้สามตัว หลักสิบมัน
ครับ
แต่ว่าเขาไปวิ่งสี่
ครับผม
มันแล่นขึ้นบนคือเราเห็นว่า
ครับ
นั่นละ มันเป็นงวดที่สี่สิบสี่
ครับผม
สี่เม็ดเดียวหัน
อืม
ฟากไปหันห้องก็เด่นเก้าตัวเดียว
ครับ
มันก็ออกเก้าสาม
หลัก
มานี้
สิบล่าง
แมนหลักมันเป็น มันเป็นเลขวิ่งล่าง
ครับ
แต่ว่าขึ้นบนสองงวดติดแล้วเขาเรียกบ่มาใส่
ครับผม
งวดนี้มันยังเด่นสี่อยู่
ครับ
<laughs>
หลักสิบล่างศูนย์สี่ห้า หลักหน่วยล่างปูจับสูตรที่สองนี่พี่น้องได้อปูมีสามสูตร
แมน
นะครับปูจับสูตรที่สองหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับสามสูตรตรงกันที่เก้าเม็ดเดียวหลักหน่วย
เลขวิ่งโตมันจึงแม่น
นะครับ ปู
อ่า
ก็เลยยืนเก้าหลักหน่วย
แมน มันส่วนกันที่เก้าได้สามสูตรชน
ศูนย์เก้าสี่เก้าห้าเก้า ปูวงกลมหลอกบ่พี่น้องบ่าวเฒ่าขึ้นมักแต่ศูนย์เก้ากับหาเก้าเนี่ย
<laughs> เป็นไปได้
<laughs> นะปูเนาะ
เขาเน้นแค่สามคู่นะ
มา ปู มาล่างนี่ศูนย์เก้านี่ก็ไข่แน่ได้ได้ลอตเตอรี่นะท่านผู้ชมได้สลากกินแบ่งซื้อไว้หลายใบอยู่กับหาเก้านี่ปู
แมนแมนแมน วังสาม สามมือสี่มือขึ้นหลังหัน
กับ
ก็จะผลว่า หนึ่งเก้า
ครับ
กับเก้าศูนย์ว่าซาน
หนึ่งเก้ากับเก้าศูนย์
อืม
บัดมือเคลื่อนวันพระมันได้หนึ่งสี่
โอ้
อื
<laughs> คือ
ม
ฝันคืนฝันขึ้นวันพระ
ไปยังสั่น แมน
ขึ้นนั้นได้หนึ่งเก้ากับยังกับปู
หนึ่งหนึ่งเก้ากับเก้าศูนย์
หนึ่งเก้ากับเก้าศูนย์กับตรงตัวนี้
แมน
โอ้เขาเขาเจ้ามาบอกบ่หรือจังไหนปู
อืม
เขาเจ้าบอก
เสียงเขาเจ้ามาบอก
แมนก็เจ้าโซกันเลยล่ะ
โอ้เสียงโซกันอยู่นี่บอกอยู่วัดนี่
พวกแมนพวกผู้เฒ่านี่ล่ะ
อืมโอ้
เขาเจ้า
เสียงคุยกันปูว่าอันนี้อันนี้ฝันเนาะปู
แมนฝัน
ครับ
ก็เลยไปเบิ่ง เขาเจ้ากะ
ครับ
หนึ่งถึงสี่
ครับ
ก็จะวางซิ
ครับปู
มันก็เอาหาตัวมาใส่ว่าซั่น
ครับปูอืม
ค่ะ
กันกันแม่นหมดพอมักนี่มักเก้าว่าซั่น
ครับ ครับปู
โอ้ ค่ะ
เออก็เจ้าก็จะ
อืม
ก็จะว่าให้หาไปใส่หนึ่งกับ หนึ่งหนึ่งถึงสี่เดี๋ยวเดี๋ยวลงในหันมีสี่สี่ตัว
ครับ ครับปู
มีหนึ่งสองสามสี่นะ
ครับ
มันก็จะบอกเพิ่นบอก ศูนย์เก้าเก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าเก้าหนึ่ง
แม่นก็จะสู้กันนะนะ
ถ้าศูนย์เก้าเก้าหนึ่งท่านผู้ชมเก้าหนึ่งนี่ก็มาชุดบน
อืม
นะครับ ชุดบนนี่พี่น้องแคปหน้าจอได้ปูสรุปให้นำนะครับเนาะ
อืม
วงกลมที่เก้าหนึ่งกับเก้าสองกับตรงกับความฝันปูนะครับหลัก
แต่แม่นเฮาตีเป็นสามตัว ศูนย์เก้าหนึ่งจังซี่แหม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
คันแม่นตีก็จะก็จะ
อืม
เอาปู
แยกออกนะ
ปูมี เอฟ ซี ถามอยู่ดิครับหลักร้อย หลักร้อยงวดนี้ของปูตัวไหน
หลักร้อยหนึ่งห้าแปด
หลักร้อยหนึ่งห้าแปด
แม่น
ครับ
หนึ่งห้าแปดนี่
ครับ
ร้อยงวดขึ้น
ครับ
แบบเดินยาวๆเลยนะ
ครับ
ค่ะ
เฮาเอาหลายๆสูตร
ครับ
แบบ มันส่วนกันสามตัว
ครับ หลักร้อยหนึ่งห้าแปด
แม่น กันว่าเฮาว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะว่าร้อย ร้อยสิบกว่างวดขึ้น
ครับปู
หลักร้อยเห็นไหมเอา
ปู่
อืม
ยาวๆแต่ว่าสิเดินต่อบ่
ครับ ถ้าจับใส่ชุดบนปูนี่ก็งามนี่ครับจับหาแล้วใส่
แม่น
บ่จับหาก็จับ
หนึ่งห้าแปดมันสิได้สามตัวกันเฮาเอาไปอีกมันก็เหลือน้อยตัวเฮาก็
ครับผม
มันก็ โอกาสพลาดมันก็หลาย
อืม
แล้วปู่ฝันว่าได้หนึ่งสี่ฝันว่าจั่งใดเจ้าค่ะปู่
เมื่อคืนนี่
ฝันคือวันพระ
ฝันเมื่อคืนนี้
ก็ก็พวกกลุ่มเก่าหั่นล่ะ
ครับ
พวกผู้เฒ่ากลุ่มเก่าหั่น
ครับผม
เขาเจ้าโดด ประหัตเพิ่นมา
ครับ
เพิ่นเห็นประหัตพร้อม นำรายชื่อมาเปิดดวงปู่ว่าซั่น
ครับ
มาเปิดก็เปิดตัวว่านี่ก็เจ้าก็เลยสู้กัน
ครับ
อันหมดประตูมักตัวใดน้อว่าซั่นประหัตว่า
ครับ
ห้วยหมดพ่อก็มัก หนึ่งสี่แล้วว่าซั่น
โอ
<laughs> ก็จะวาง
อืม
้
สิแหม
ครับผม
ค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วก็จะก็หัวล้อกัน
อืม อื ม
จักสิแม่นก็จะบอกเลขบ่บอกก็จะมักจังซั่นคือจังได
ครับ ใครจะว่าตัวใดก็ปัว
หนึ่งสี่ว่าซั่น
หนึ่งสี่ท่านผู้ชมอืม อืมแต่ว่าปูบ่ได้เขียนนะครับเนาะ
บ่ได้เขียน
บ่ได้เขียนนะครับท่านผู้ชม
อืม มันเฮามาเบิ่งเอ้าคือบ่มีเนาะก็เลยมักเลขสี่มันก็เจ้าสิบอกเกี่ยวเกี่ยวกับสี่นี่บ่
อ่ะ <laughs> เออ
ค่ะ
ซั่นดอก
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องได้สรุปบนล่างเลยมือนี่นะครับก่อนออกเลย
เออ
นะครับนี่ครับชุดบน
แยกให้แล้ว
นะครับ ชุดบนนะครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเก้าหนึ่งเก้าสองพี่น้องชุดบนศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้า นะครับเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้านะครับวงกลมที่ เก้าหนึ่งกับเก้าสองนะครับ อชอบนะครับปูชอบนะครับชุดนี้ครับปูว่า ชอบเจ็ดหนึ่งกับเก้าสองนะพี่น้องได้แต่ว่าปูวงให้ เก้าหนึ่งกับเก้าสอง เก้าสองก็ตรงกันนะครับ
แม่นเฮา
ชุดล่าง
เฮาเฮาสรุปใส่ตัวนี้
ครับ
ตัวสองสูตรส้นนี่นะว่าตรงกันที่หนึ่งสองแล้วก็ห้าเนาะ
ครับ ครับ ชุดล่างนะครับ หลักร้อยศูนย์สี่ห้าหลักหน่วยหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ปูดึงดึงเก้ามาตัวเดียวหลักหน่วยเพราะว่าชนกันสามสูตร นี่ครับหลักหน่วยปูเนี่ยครับ
มาแห้งสุด
นี่ หลักหน่วยเห็นไหมครับสามสามสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามชนกันที่เก้า นะครับ หลักหลักสิบนะครับชนกันที่ศูนย์สามศูนย์สี่ห้านะครับชุดล่าง
เฮา เฮาแค่ สองสูตร
อ่าปัวสองสูตรนะครับนี่ครับกระจับมาใส่แค่ ศูนย์เก้าสี่เก้าห้าเก้า นะครับเลขฝันปูว่าฝันตั้งแต่ที่แรกนี่หนึ่งเก้ากับยังกับปูกับเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
ครับมาฝันขึ้นวันพระปูว่า ผู้เฒ่ามาโซกันว่าสิบสี่ นะพี่น้องเนาะ ชุดล่างในแคปหน้าจอครับศูนย์เก้าสี่เก้าห้าเก้าปูวงกลมที่ สี่เก้าแต่ว่าเบาเถามักผิดแล้วครับศูนย์เก้ากับห้าเก้า นะครับ
<laughs> ก็ได้
เอานะครับกราบขอบบุญขอบคุณปูธรรมชม นะครับพอกันคลิปหน้านับให้โชคให้มาน ให้เฮ่งๆนะปูเนาะ
เฮงๆปังๆ
ครับสาธุครับผม
สาธุค่ะปู่พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ